สวัสดีครับ ผมนายมูฮัมมัดฮาฟิศ มิงมะมา วันนี้ผมจะมาอธิบายสองหัวข้อหลักคือการจัดการการเรียนรู้หรือการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ และสองคือการสัมพันธ์กับเด็ก ในหัวข้อแรก คือการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ คือเราเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงในการสร้างบรรยากาศให้กับเด็ก ให้กับเด็กว่า ให้เด็กจินตนาการมากยิ่งขึ้น ให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ ปัญหาในการสอนที่พบได้ทั่วไปคือการทักทายแบบเดิมๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีนักเรียนอะไรแล้วก็สองคือการนำเข้าสู่ บทเรียนแบบเดิมๆ คือการการเข้าสู่อ้าวสวัสดีเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันวันนี้แบบ เราต้องเข้าสู่วิธีการหลักแบบใหม่ๆบ้างและสาสามคือเรียกเด็กว่านักเรียนตลอดเวลา เรียกเด็กว่าแบบนักเรียนทุกคำนักเรียนนักเรียนนักเรียนอันนี้อะไรนักเรียนอันนี้ข้อ นักเรียนตอบได้ไหม ข้อสี่ใช้คำทางการคำยากหรือว่าแบบประโยคยาวๆ เด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเด็กอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง เด็กเขาไม่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้มากพอในการเข้าใจคำยากหรือว่า คำทางคำทางการมากพอห้าคือคำถามปลายปิดตอบแค่ใช่ไม่ใช่ถูกผิดหรือว่าอะไรบลาบลาบลา คำถามปลายปิดนี้ เรา เราจะทำให้เด็ก ไม่เรียนรู้ต่อเราจะทำให้เด็กถึงทางตันแบบตอบแค่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถูกไหมถูกผิด และเด็กอาจจะไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรมันถูกหรือว่าเพราะเหตุผลอะไรมันผิด อันนี้ เราสามารถ ค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับเด็กๆในการแบบการสร้างบรรยากาศที่ดีให้มีความสุขหรือว่าจินตนาการว่าการการให้ภาพภาพหนึ่งการให้ภาพภาพหนึ่งให้เด็กนั้นสงสัยให้เด็กนั้นจินตนาการให้เด็กนั้นแบบ มีความสุขการเห็นภาพแล้วจินตนาการไปไกลเกิดกระบวนการความคิด เพราะภาพภาพหนึ่งภาพอาสามารถแทนคำได้เป็นพันคำ หรือแบบได้เป็นล้านล้านคำเลย นอกจากภาพที่เกิดแบบนอกจากภาพที่เด็กจดจำได้ง่ายก็คืออ่านิทานเรื่องเล่า อะไรก็ได้ที่เป็นสตอรี่ อะไรก็ได้ที่เป็น เรื่องเล่าเพราะเด็กชอบฟังที่มันเป็นเรื่องเล่ามากกว่าการ การพูดอย่างเป็นทางการ อ่า แล้วก็นอกจากนี้แบบเราต้องตั้งคำถามที่น่าสนใจเพื่อกระตุ้นความกระหาย กระตุ้นความกระหายนี่คือยังไงอ่ะ กระตุ้นความกระหายคือ พอเราให้ภาพสมมุติเราให้ภาพภาพหนึ่งเพื่อให้เด็ก เพื่อให้เด็กนั้นจินตนาการและในภาพภาพนั้นเรามีคำถามและมีมีอ่าเด็กที่สามารถตอบได้ เด็กก็จะกระตุ้นอ่ากระตุ้นความกระหายคือใครรู้แบบอ่าผมครับผมครับผมอยากตอบผมอยากตอบและอ่านอกจากคำถามเราสามารถหากิจกรรมที่สนุกและมีความสุขเพื่อให้เพื่อให้เด็กๆนั้นเรียนรู้อย่างแบบอย่างมีความสุข เพื่อเกิดเพื่อเกิดแบบการจินตนาการและเกิดเกิดการอ่าอยากมีส่วนร่วมอยากอยากเข้าแบบอยากเข้าร่วมอ่าการเข้าบทเรียนการเข้าบทเรียนนี่สำคัญคือการเข้าบทเรียนยังไงให้น่าสนใจคือเราต้องเข้าบทเรียนที่ดูง่ายเข้าถึงง่ายเพื่อให้เด็กๆนั้นอยากมีส่วนร่วมเพื่อให้เด็กๆเอ่อจินตนาการการการเข้าบทเรียนโดยเราเราไม่ต้องใช้คำยากเพื่อให้เด็กๆนั้นไม่เข้าใจว่าเพราะเด็กที่เราอธิบายมาก็เด็กอาจจะไม่เข้าใจคำคำทางการสักเท่าไหร่เราสามารถใช้คำง่ายๆกระชับเพื่อให้เด็กนั้นเข้าใจเพื่อให้เด็กนั้นแบบอ่าวันนี้วันนี้เด็กๆอ่าอยากอะไรที่เราที่เราเรื่องที่เราจะสอนในหลักการที่ดูน่าสนใจและดูน่าสนุกและในในเรื่องที่เราอยากจะเข้าเรื่องอ่าอยากจะเข้าเรื่องหรือว่าบทเรียนนั้นเราต้องทำให้มีความสุขเพื่อให้เด็กๆนั้นอยากเข้าร่วมอยากเรียนรู้ตลอดเวลาและเราสามารถเกิดให้นักเรียนนั้นเกิดให้ผู้เรียนนั้นอ่าเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้เพื่อให้แบบเพื่อให้อยากเรียนรู้ตลอดเวลาการเรียนรู้นี้เราสามารถเราสามารถอ่าส่งเสริมให้ผู้เรียนแก้ปัญหาส่งเสริมให้ผู้เรียนท้าทายโจทย์ใหม่ๆถ้าท้าทายโจทย์ใหม่ๆแบบยากไหมเราเราผู้สอนเราสามารถหาโจทย์ที่ผู้เรียนไม่ยากเกินไปและมันไม่ง่ายเกินไปเพื่อให้ผู้เรียนนั้นท้าทายและแก้ปัญหา โดยวิธีการอะไรบ้างคือใบงานไหมอ่าใบงาน เราเราจะให้ใบงานเดิมๆหรือว่าใบงานอะไรบ้างใบงานเดิมๆที่มันดูจืดชืดไปหมดหรือว่าอ่าเราสามารถปริ้นใบงานและมีตุ๊กตา มีรูปรูปการ์ตูนรูปอ่าดอกไม้รูปสามเหลี่ยมอ่าเพื่อให้เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดจินตนาการและคำถามที่มันไม่ยากเกินไปและไม่ง่ายเกินไป เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดการท้าทายมากยิ่งขึ้น ในส่วนข้อนี้ผมก็อธิบายอย่างคร่าวๆคือเพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีความสุขอ่ามีความสุขอยากอยากอยากมีส่วนร่วมเกิดกระบวนการความคิดจินตนาการและในข้อที่สองคือการสัมพันธ์กับเด็ก การสัมพันธ์กับเด็ก เราจะทำยังไงให้เด็กอ่าเราจะทำยังไงให้ผู้สอนนั้นกับผู้เรียนนั้นได้ได้มีปฏิสัมพันธ์ในด้านบวก เราสามารถใช้ความรู้สึกนำนำความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นำพฤติกรรมหรือการกระทำการใช้ความรู้สึกนำความรู้การใช้ความรู้สึกนำความรู้ คือการใช้ความรู้สึกนำความรู้มันสำคัญยังไงสำคัญยังไงคือการให้ความสำคัญกับผู้เรียน การที่เราใส่ใจแคร์ห่วงใยหรือดูแลความรู้สึกของผู้เรียน การใช้ความรู้สึกนำความรู้นี้คือการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเราสามารถหาการจัดจัดจัดจิตกิจกรรมความรู้สึกนำความรู้นี้ไปไปไปเล่นกับผู้เรียนหรือว่าเราสามารถทำกับผู้เรียนได้ทำทำอย่างนี้คือยังไงอ่ะคือความรู้สึกคำพูดการกระทำของผู้สอนอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้เรียนในด้านบวกหรือลบก็ตาม ผู้เรียนผู้เรียนมีความรู้สึกและจิตใจ เราสามารถทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ด้านบวกหรือลบ ยังไง คือ การที่เราติผู้เรียนว่าส่งงานช้าหรือว่าการที่เราบูลลี่ อะไรก็ตาม บางทีเราหยอกหรือว่า เราพูดไม่สุภาพ เราเราแค่คิดว่า ผู้สอนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในมุมของผู้เรียนอาจจะไม่ ในมุมของผู้เรียนคือความรู้สึก ผู้เรียนคือมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าเราทำต้นแบบแบบนั้น ผู้เรียนสามารถเอาต้นแบบเอาแบบอย่าง ที่เราทำไปทำกับเพื่อน หรือว่า สิ่งไม่ดีกับเพื่อนได้ และนี่และนี่คือเหตุผลสำคัญว่า ทำไมถึงต้องใช้ความรู้สึก นำความรู้ เพราะผู้เรียนก็เป็น เราผู้สอนเราต้องมองผู้เรียนเป็น มนุษย์คนหนึ่งเพราะมีชีวิตมีจิตใจ ผู้เรียนมีจิตใจที่เปราะบาง และเราเพราะและเราจะทำยังไงให้ ผู้เรียนนั้นเชื่อฟัง หรือว่า เชื่อฟังไม่ใช่แค่บอกบอกบอก ฟังฟังฟังหรือว่าสอนสอนสอนผู้เรียนอาจจะไม่ฟังเราหรือว่าเชื่อฟังเราก็ได้ เพราะ ตามที่โรงเรียนตามที่เราเคยเรียนมาหรือที่ผ่านมาก็ ประมาณว่า ซ้ายหันขวาหันหรือว่ากับหลังหันอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนกดรีโมทสั่งอะเข้าใจไหม กดรีโมทสั่งแล้วเหมือนแบบว่า เราอย่าคิดว่า กับผู้เรียนนั้นแค่สั่งสั่งสั่งเขาก็จะทำตามผู้เรียนอาจจะมีผู้เรียนอาจจะเกิดการ ไม่เข้าใจว่า เพราะเพราะทำไมถึง ทำไมถึงต้อง อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือว่าทำไมถึงต้องอ่าเชื่อฟังหรือว่าอะไรก็ตามที่เราจะสอนอ่า โดยเหตุโดย โดย ทีนี้เราจะทำให้ผู้เรียนเชื่อฟังยังไง โดยมีสี่ข้อหลักๆ คือ เราต้องมองว่าผู้เรียนนั้น มีความเป็นมนุษย์ สองคือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของผู้เรียนคือ การมองผู้เรียนว่า ผู้เรียนก็คือศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรี เราจะไป ยืนยืนอยู่บนเขาหรือเอาเปรียบเขาหรือว่าไปบูลลี่เขาแบบนี้ มันไม่ได้ มันไม่สมกับเป็นที่ อ่าแล้วก็การให้เกียรติ การให้เกียรติของผู้เรียน เราสามารถส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจการเรียนโดย โดยที่เรา โดยที่เรา ชม โดยที่เราการให้แบบพอเขาตอบเสร็จเราสามารถ การโดยเราสามารถให้อ่าตบมือตบมือ เราสามารถตบมือหรือว่า เราสามารถส่งเสริมสิ่งที่ดีของเด็กๆ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเชื่อฟัง และผู้ให้ผู้เรียนนั้นรู้สึกว่า มีมีค่ากับมีมีความหมายกับเรา มีความหมายกับเพื่อน พอเราพอผู้เรียนตอบ ก็ มีคนตบมือ ผู้เรียนผู้เรียนอาจจะ มาผู้เรียน จะคิดอ่าจะคิดว่าอ่าเรามีความหมายสำหรับ ผู้สอนหรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ปรบมือให้เขาไม่ใช่ไม่ใช่พอตอบผิดเพื่อนๆก็ มาหัวเราะเยาะใส่ และข้อที่สี่คือการใส่ใจการใส่ใจผู้เรียนคือ เป็นเหตุผลสำคัญที่เราเป็น หัวข้อสำคัญที่เราต้อง อ่านึกถึง การใส่ใจผู้เรียนนั้น คือ มาอย่างแรก การใส่ใจการห่วงใยการ ดูแลเอาใจใส่ มันจะทำให้ผู้เรียนนั้นรู้สึกว่า ผู้สอน สนใจ สนใจผู้เรียนมากสนใจผู้เรียนมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการสอน เพราะการไม่สนใจผู้เรียน เรา ผู้สอนหันหลังเขียนกระดานอย่างเดียว สอนอย่างเดียวไม่สนใจความรู้สึกของผู้เรียนว่า ผู้เรียนอยากตอบไหมผู้เรียนเบื่อไหมผู้เรียน อาอาจจะมีการ น้อยใจเพราะผู้เรียนคือมนุษย์คนหนึ่งเราจะเราต้องมองว่าผู้เรียนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง โดยสี่ข้อนี้เราสามารถใช้ เราสามารถใช้ กฎที่อาจารย์เคยสอนมาคือ หัวข้อที่อาจารย์สอนมาคือ เอ็ม ที คือมีหัวข้อหลักๆ เอ็ม ที คือ M เอ็ม ที คืออะไรคือ มันมีหกหัวข้อหลักๆ หนึ่งคือการเตรียมความพร้อม การเตรียมความพร้อมคือ การเตรียมความพร้อมก่อนเริ่ม เริ่ม เริ่มเรียนรู้ เรา การเตรียมความพร้อมนี้ มันหมายถึงการที่ผู้สอน ใส่ใจผู้เรียน ใส่ใจความรู้สึกของผู้เรียน ว่าผู้เรียนอยากเรียนไหม ผู้เรียน ผู้เรียน อยากทำกิจกรรมอะไรบ้าง การเตรียมความพร้อมของผู้สอนนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เรียน และสองคือการ สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ การสร้างแรงจูงใจ ส่งเสริมส่งเสริมสิ่งที่ดีให้ผู้เรียนเพื่อให้เพื่อให้ผู้เรียนนั้นอยากเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนนั้น เกิดการจินตนาการเพื่อให้ผู้เรียนนั้น อยากเข้าร่วม สิ่งใหม่ๆ และสามคือร่วมร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม สี่ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ และห้าแบ่งแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้จาก ปฏิบัติจริง การปฏิบัติจริง การเรียนการสอนสามารถผสมผสานกับการปฏิบัติจริงโดยให้ โดยให้ สอดคล้องกับชีวิตประจำวันที่ผู้เรียนนั้น ได้ ได้เรียนรู้หรือว่าได้ใช้ได้ใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติจริง และห้าประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ การที่พูดมาสองหัวข้อทั้งหมด หนึ่ง การจัดการการเรียนรู้และสอง การ สร้าง สัมพันธ์กับเด็ก สองหัวข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญในการ ในการสอน ผู้เรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียน เกิดการ เรียนรู้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และผู้สอนก็สามารถ มี ปฏิสัมพันธ์ด้านบวกกับ ผู้เรียนมากยิ่งขึ้นเด็กกับเด็กๆ การจัดการการเรียนรู้ที่ ที่กับผมอธิบายมา เราสามารถ ใช้ หกหัวข้อหลัก หนึ่ง การ การ การทักทายแบบใหม่ การทักทายแบบ อ่าการทักทายแบบใหม่สองการการนำการนำเข้าสู่บทเรียนแบบใหม่ และ อ่าสามการ เรียกเด็กๆโดยศัพท์ใหม่ๆ คนเก่งแบบตอบได้เก่งมากอะไรแบบนี้ อ่า สี่สี่คือการใช้ คำง่ายหรือว่า เพื่อให้การตั้งคำถามปลายเปิดเพื่อให้นักเรียนได้ตั้งคำถามกับตัวเองและเพื่อให้นักเรียนได้ กระบวนการคิดใหม่ๆ และการเรียนการสอน เราต้องมุ่งเน้นในด้านความสุขของผู้เรียน ว่าผู้เรียนนั้นมีความสุขไหม นี่คือหัวข้อแรกและหัวข้อที่สองคือการสร้าง การสัมพันธ์กับเด็ก โดยการเอาความรู้สึกของผู้สอน นำความรู้ให้กับผู้เรียน คือการที่เราใส่ใจแคร์ห่วงใยแล้วก็ดูแลความรู้สึกของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนนั้น อาอยากเรียนทำให้ผู้เรียนนั้นรู้สึกว่า ผู้สอน ผู้สอน ใส่ใจ มองเขานะแบบอะไรแบบนี้ เพื่อให้ผู้สอนกับผู้เรียนเกิดปฏิสัมพันธ์ด้านบวกกับเด็ก และผมขออธิบายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ